โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งคลิปวันนี้ผมก็จะมาเล่น Ro Fruits กันเช่นเคย ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบใหม่ก็คือดาบของคิริโตะนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการหาดาบคิริโตะก็ไปตีคิริโตะนะครับดูจากคลิปที่แล้วได้นะครับว่าโอกาสเท่าไหร่นะคลิปนี้จะไม่บอกเลยแค่จะมารีวิวเฉยๆนะครับนะเอาล่ะซึ่งหน้าตาดาบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด3 skill นะครับ อันแรก ใช้ mastery 1นะ skill ที่2ใช้ mastery 30แล้วก็ skill ท้ายใช้ mastery ถึง100เลยนะครับโคตรเยอะนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวขอเอาญาปิดฮาคิก่อนละกันนะอันนี้คือ damage ที่ไม่ได้เปิดฮาคินะครับอันนี้คือ mastery ตันแล้วนะ damage ประมาณ 1,096 damage นะครับ โอเคอันนี้คือเปิดฮาคินะครับ 1,365 damage นะครับโอเค skill แรกนะครับ กดค้างได้นะ จะเป็นการผลักนะครับ damage ประมาณ 3,000 นะครับ ลองเปิดไฮคีดูนะครับ แป๊บนึงนะครับรอ cooldown แป๊บนึงนะ จะเป็น skill ที่สามารถผลักศัตรูออกได้นะครับ ถ้าเราเปิดไฮคีก็ damage ประมาณ 5,000 นะครับใครที่อยากรู้ก็ stop คลิปดูได้แล้วกันนะเพราะผมขี้เกียจมานั่งดูว่าเท่าไหร่นะว่ามันไวเกินนะครับดูไม่ทันนะโอเคต่อไปนะครับ skill X นะครับอันนี้คือธรรมดานะยังไม่เปิดไฮคีนะครับ กดค้างได้นะ นี่เป็น skill ที่เอาไว้แช่แข็งศัตรูนะครับ ประมาณนี้นะครับ damage เมื่อกี้ก็ดูไม่ทันนะครับ <laughs> โอเคช่างมันเถอะอ่ะเปิดไฮคีดูนะครับ โอเค เดี๋ยวดูซิว่า damage เท่าไหร่นะครับ damage ประมาณ 5,800 นะครับแบบเมื่อกี้นะต่อไปนะครับ skill สุดท้ายนะครับ skill C กดค้างได้นะ อันนี้คือตีธรรมดาแบบว่าปกติไฮคีไม่เปิดก็ damage ประมาณที่291 damage ต่อครั้งนะครับ ต่อไปเปิดไฮคีนะครับ โอเคไฮคีนะรอบมือนะครับ cooldown แป๊บนะ เคลียร์แป๊บโอเค สักครู่นะเก็บกล่องรอแล้วกันนะเปิดได้ผล โอ้เกลือล้วนๆนะครับ cooldown skill ก็ถือว่านานใช้ได้เลยนะเนี่ยไม่ได้แป๊บเดียวนะถือว่านานนะแต่ว่า skill มันก็แรงนะคิริโตะเนี่ย เป็นดาบที่น่าจะฟาร์มดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ โอเค damage 374ต่อฮิตนะครับ นี่เนี่ยแล้วก็ฟันนานด้วยนะทุกคน รูปคม จะ เจาะจะจะจะ เจาะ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  เจาะลูกผักนี่เนี่ย เย้ดับพุตึงอะไรคลิปนี้ก็ไว้เพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับชอบฝากกดไลค์กดตามให้กันด้วยนะครับบ๊ายบายครับทุกคน จุกรูไอ้น้องรัก